ไปตอบคำถาม
เราเริ่มกันที่ประชาธิปัตย์นะครับไปเปิดเวทีปราศรัยใหญ่
พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนหลายครั้ง
ที่พัทลุงชาวบ้านก็มาฟังกันแบบว่าเยอะมากนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็นำทีมไปเองแล้วก็นอกจากคุณอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยนะครับก็มีแกนนำคนอื่นๆ
ว่า อนาคต ทางการเมืองของตัวผม ผมไม่เคยตอบเป็นอย่างอื่น ผมบอกว่า สำหรับผมในชีวิตนี้
ของพรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมด้วยนะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเน้นย้ำถึงการต่อสู้
ถ้าจะอยู่ในการเมือง มีพรรคการเมือง
กับอำนาจเงิน กับการเมืองที่ไม่สุจริตเพราะฉะนั้นขอคะแนนเสียงจากคนพัทลุงให้เลือกประชาธิปัตย์กลับมานะครับแล้วก็ยังแสดงความกังวลอื่นๆเพราะว่ายิ่งเข้าสู่ช่วงท้ายๆก่อนจะไปสู่วันเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้เนี่ยเข้าใจว่าหมาจะหอนทุกคืนเลยคืนหมาหอนมีทุกวันได้นะครับบางทีมันก็จะมีกระสุนมีแบงค์เทาที่ลงไปถึงมือชาวบ้านก็คือพูดง่ายๆก็คือซื้อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นคุณอภิสิทธิ์ก็ยืนยันนะครับว่าไม่นะเราต้องไม่รับเงินเราต้องสร้างการเมืองที่สุจริตนะครับขอชาวพัทลุงกินเหยื่อ
เออ กิน
แต่ไม่กินเบ็ด
เออ
เพื่อย้ำเตือนว่าการเลือกตั้งต้องเลือกให้ดีต้องใช้วิจารณญาณครับ
คือ เสียงที่จะแผ่วลงเพราะตอนนี้ทุนเทามันแปลงร่างเป็นแบงค์เทา อย่าไปยอมจำนนครับถ้าจำนน ลองคิดดู 1,000 บาท 4 ปี วันละบาทกว่าๆเขาไปโกงกินกันไม่ใช่วันละบาทนะไม่มีทางคุ้มครับอยู่กันแบบนี้อีก4 ปีมารอรับอีกวันละบาทกว่าชีวิตไม่มีอะไรดีขึ้นบ้านเมืองไม่ไปไหนเราจะไม่ทนอีกต่อไปประชาธิปัตย์เราจะทำให้สิ่งเหล่านี้ ที่เป็นศักยภาพ ที่เป็นความงดงามของพัทลุงนั้นนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนพี่น้องมีรายได้ แบบยั่งยืนจริงๆ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนำทีมไปหาเสียงที่ตลาดทุ่งยาวที่อำเภอปะเหลียนของจังหวัดตรังจากพัทลุงก็ไปที่ตรังต่อนะครับคุณผู้ชมดูสิคนมากันเยอะมากนะครับคือเหมือนกับว่า แทบจะปิดถนนรับอยู่แล้วเนี่ยคือต่อให้ไม่ได้ปิดนะแต่คนมาเยอะขนาดนี้บนถนนน่ะ
ฮะ
รถมันก็ไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าถึงเวลาแล้ว <coughs> ที่คนใต้ ต้องตั้งหลักใหม่เอาการเมืองสุจริตตามแบบฉบับชวนหลีกภัยกลับมานำบ้านเมืองนะครับนอกจากที่ปะเหลียนแล้วที่นายงเนี่ยบรรยากาศต้อนรับก็คึกคักเช่นเดียวกันนี่ชาวบ้านเห็นไหมครับมีพวงมาลัยดอกดาวเรืองมีกุหลาบเอามามอบให้คุณอภิสิทธิ์เดินไปตรงไหนก็มีชาวบ้านวิ่งมาแบบนี้นะครับขอถ่ายรูปคู่กันก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นสำหรับการต้อนรับคุณอภิสิทธิ์นะครับซึ่งคุณอภิสิทธิ์ไปที่ตรังเนี่ย มีเวทีปราศัย นะครับที่หน้าศาลากลางเก่าในจังหวัดนี่แหละคุณอภิสิทธิ์พูดถึงเรื่องของการกลับมาฟื้นพรรคประชาธิปัตย์ฟื้นชาติบ้านเมืองนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็ให้เครดิตก็พูดถึงคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐานที่เป็นคนสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์มาโดยตลอดนะครับซึ่งคุณอภิสิทธิ์ย้ำเลยว่าพรรคการเมืองต้องยึดอุดมการณ์และความซื่อสัตย์สุจริตส่วนคุณชวนขึ้นเวทีเช่นเดียวกันคุณชวนบอกว่าเนี่ยเห็นไหมประชาธิปัตย์เกือบตายแล้วครั้งนี้ได้คุณอภิสิทธิ์กลับมาช่วยฟื้นประชาธิปัตย์ครับ
ก็มีพรรคฝ่ายตรงกันข้าม มากระแนะกระแหนมาแซะ ว่า พูดถึงแต่เรื่องเก่าๆไม่เข้าใจเหรอครับ สมบัติของผู้เฒ่าถ้ามันไม่มีค่าไม่มีใครเขาเก็บไว้หรอกครับ เราเดินไปข้างหน้า เพราะวันนี้ เราต้องต่อสู้กับหลายสิ่งหลายอย่างแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ประชาธิปัตย์อยู่คู่กับพี่น้องมาคิดตลอดเวลาทำอย่างไรให้บ้านเมืองไปได้ทำอย่างไรให้เศรษฐกิจดีทำอย่างไรให้ชีวิตพี่น้องมีความมั่นคง เป้าหมายถึงมีคำว่าไทยหายจน ไม่ใช่จนเงินอย่าง
เกือบจะหมดสภาพเป็นความจริงครับคนในพรรคลาออกไปเกือบเม็ดแต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นี่คือเตมาของคุณอภิสิทธิ์ ได้รับมาเป็นหัวหน้าพรรคเพราะฉะนั้นชุดนี้คือชุดแต่ในที่สุดพรรคประชาธิปัตย์รอดมาครับ รอดมาได้โดยคุณอภิสิทธิ์ ยกเข้ามาทำให้เรายกท่าหนาจากปักอะไรแต่ก็ วิจารณ์ลุดมาจะเป็นผู้แทนกี่คนก็ตามพี่น้องขอให้ลุดมาครับบัดนี้ลุดมาแล้วต่อไปนี้คือเป้าหมายแต่จะเพิ่มซอๆขึ้นมาเพื่อให้เป็นหลักใหญ่ ปักใหญ่เหมือนในอดีตสมัยผมเป็นหัวหน้าพรรคได้เสียงมา
อ่ะพรรคแรกผ่านไป
ครับ
พรรคต่อไปก็อยู่ภาคใต้เหมือนกัน
ถูกต้องแล้วครับโค้งสุดท้ายกันบ้างดีกว่าครับของฝั่งพรรคส้มครับพรรคประชาชน
ครับ
ก็มีการลงพื้นที่ครับเริ่มกันที่คุณเท้งก่อนเลยครับลงพื้นที่ภาคใต้เช่นเดียวกันพร้อมกับนี่คือภาพบรรยากาศโอ้โหคุณผู้ชม นึกว่าจัดคอนเสิร์ต
เนี่ยเห็นไหมเห็น้ไหมดูคนเนี่ยมาฟัง
โอ คนเยอะจริงๆอันนี้คือลานด้านหน้าโรบินสันหาดใหญ่สงขลานะครับคือไม่ได้ไปคนเดียวด้วยครับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคส้มนะครับไปพร้อมคุณรังสิมันต์โรมรองหัวหน้าพรรคครับคุณภริศโฆษกพรรคแล้วก็สสลิซ่ารองโฆษกพรรคนะครับท่ามกลางประชาชนมาให้การตอบรับเป็นอย่างดีเลยแหละครับตัวคุณเท้งเองเนี่ยตั้งแต่ก่อนขึ้นเวทีก็มีโอกาสพบปะประชาชนคือบางช่วงบางตอนเนี่ยคนก็กรูเข้ามากอดบ้างถ่ายรูปบ้างคล้องพวงมาลัยกันบ้างนะครับให้กำลังใจกันไปพอขึ้นเวทีครับเขาพูดเลยว่าประกาศปฏิญญาสงขลาฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ภายใน4 ปีงบมันต้องมา 15,000 ล้าน
โอ้กระจายลงมาเลยใช่ไหม
จะทำอุโมงค์เลยครับเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อุโมงค์ผันน้ำ
ใช่เพราะเจ้าตัวบอกว่าผมยังจำภาพติดตาผมบินมาลงพื้นที่ที่สนามบินภาพน้ำท่วมยังติดตาอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่เราจะตัดสินชี้ชะตาอนาคตของชาวหาดใหญ่ของชาวสงขลา ของประเทศไทยไปด้วยกัน พี่น้องครับเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาส มาลงพื้นที่ด้วยตัวเอง ตั้งแต่สถานการณ์ที่น้ำท่วมยังรุนแรง ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน วันนั้นมาถึงสนามบินจำได้เลยครับเดินทางออกไม่ได้ วันนี้ผมในฐานะหัวหน้าพรรคครับ ที่อนาคต จะกลายเป็นนายกเท้งหรือเปล่าอยู่กับอำนาจในปลายปากกาของทุกคน มาให้คำมั่นสัญญาครับ วันนี้ผมกล้าประกาศครับในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ตัวแทนของประชาชน พรรคประชาชนมีข้อเสนออย่างเป็นรูปธรรมเพื่อฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่ให้ดีกว่าเดิมครับ ผมขอเรียกว่า ปฏิญญาสงขลา เพื่อกอบกู้เมืองหาดใหญ่
นี่แหละครับการลงภาคใต้ของพรรคส้มพรรคประชาชนนะครับแต่วันเดียวกันครับก็เปิดเวทีปราศรัยที่ศรีสะเกษเช่นกันนำโดยคุณทิมพิธาครับงานนี้ก็บอกเลยว่าโอ้โหแฟนๆก็ไม่น้อยหน้านะครับ
ครับ
แฟนๆเขาก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับพร้อมกับอ้อนบอกว่าพรรคประชาชนขอชาวบ้านจังหวัดศรีสะเกษ9 เขตเลยได้ไหมก่อนขึ้นเวทีปราศัยนี่บอกเลยว่ามีทั้งน้องๆนักศึกษานักเรียนต่างๆและประชาชนมาร่วมฟังกว่า 1,000 คนเสียงกรี๊ดนี่เหมือนกับเป็นขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเช่นกันนะฮะ
ก็เป็นแบบ เขาเรียกโอปป้าท่านหนึ่ง
หลายคนบอกคิดถึงหลายคนยังเรียกนายกพิธาอยู่เลยนะครับขณะที่ทางด้านของการลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยคุณพิธาเองก็บอกว่ามาเพื่อสนับสนุนขอเสียงให้กับนายแพทย์สุขเกษมผู้สมัครสสเขต1ซึ่งมาแล้วเนี่ยก็เลยชูนโยบายที่เรื่องว่าการดูแลผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงครับอยากที่จะเพิ่มเบี้ยผู้พิการจากเป็น
เออ
1,200 ถึง 2,000 บาทเพราะทุกวันนี้เนี่ยเอาจริงๆหลักร้อยเนี่ยมันไม่พอ
โอ้โห
มันพอตรงไหนต่อเดือนนะครับพร้อมกับชูนโยบายดูแลผู้ป่วยระยะยาวเพราะสังคมไทยกำลังเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่ลืมที่จะพูดถึงเบี้ยผู้สูงอายุรวมแล้วเนี่ยบอกว่าอยากจะให้ประชาชนได้รับเงินช่วยเหลือมากกว่า 5,000 บาทต่อเดือนพร้อมกับพูดถึงของดีสินค้าเกษตรเป็นของดีในพื้นที่ศรีสะเกษกันด้วยลองไปฟังบางช่วงกันดูครับ
จำได้ว่าตอนที่ยังเป็นอดีตสสอยู่แวะมาที่ศรีสะเกษเขาบอกพิธาพิธามากินวิสกี้ขาวไหม ผมก็บอกวิสกี้ขาวอีกอย่างวะ เขาก็เอามาให้ดูเป็นเหล้าชุมชนสาโทของชาวศรีสะเกษที่มาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาที่นี่คนรุ่นใหม่ฟังอยู่เยอะไม่ได้ต้องการที่จะมาชวนให้ดื่มแต่แค่อยากจะบอกว่ามันมีการเล่าเรื่องในเรื่องเล่าเรื่องเล่าในเล่าเรื่องของชาวศรีสะเกษที่เป็นภูมิปัญญาสำคัญที่กฎหมายอย่างตอนที่ทำตอนเป็นพรรคก้าวไกลสุราก้าวหน้าสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับข้าวเปลี่ยนให้มันเป็นสุราแล้วเอาไปขายญี่ปุ่นเหมือนอย่างที่เขาทำกับสาเก ข้าวนี่เก็บไว้ในโกดัง ราคามีแต่ลง เก็บไว้ในขวด ราคามีแต่ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องไม่อยากเจ็บไม่อยากจนต้องเลือกพรรคประชาชนสีส้มล้วนๆครับพี่น้องครับ
พร้อมสุดท้ายอ้อนว่าขอ9เขตเลยได้ไหม
ได้ไหมขึ้นอยู่กับประชาชน
ถูกต้องครับ
นะครับส่วนคุณอนุทินเมื่อวันก่อนที่ไปสุพรรณพ่อก็มาแม่ก็มาลูกก็มาหมากันทั้งบ้าน
ติดสำเนียงนะ <laughs>
นี่คุณอนุทินเนี่ยก็แปลว่าหมาก็คือมาเนาะนี่ตอนนี้คุณอนุทินก็กระจายไป
เขามาแม่มา
ไม่มีใครมาเลยเนี่ยคุณอนุทินก็ไปคุณสุปจีก็แยกไปภาคใต้นะครับแต่ว่าดูคุณอนุทินก่อนคุณอนุทินเนี่ย
ครับ
ไปหาเสียงที่บางระกำนะครับที่พิษณุโลกเราก็ทราบกันดีว่าบางระกำโมเดลก็คือเป็นพื้นที่รับน้ำ
ใช่
ซึ่งเวลามีน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยน้ำก็จะไหลมาที่บางระกำเพราะฉะนั้นคุณอนุทินบอกว่าถึงเวลาต้องเลิกคิดแบบนี้แล้วแล้วก็เอางบประมาณไปสร้างระบบระบายน้ำนะครับแก้ปัญหายั่งยืนและจะได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินบอกเลยนะครับว่าจะเปลี่ยนบางระกำให้เป็นบางชุ่มฉ่ำครับ
อยากได้ 9,000 บาทหรืออยากได้น้ำไม่ท่วม ถูกไหม ต่อให้จ่าย 500,000 บาทแล้วน้ำไม่ท่วมพ่อแม่พี่น้องยังบอกไม่เอาเงินน่ะขอให้น้ำไม่ท่วมเพราะมันทำมาหากินได้จากนี้ไป เอามันจ่อออกจากหัวครับ ถ้าวันที่8 กุมภาพันธ์พ่อแม่พี่น้องชาวพิษณุโลกเลือกพรรคภูมิใจไทยมาครบ บางระกำโมเดลเป็นอดีต บางชุ่มฉ่ำโมเดลจะกลับเข้ามาแทน นี่นายช่าง หนู เราจะทำการยกระดับการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเพราะผม
จากบางระกำจะเป็นบางชุ่มฉ่ำแล้วนะครับว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณอนุทินไปต่อที่ตลาดสดตำบลหาดเสี้ยวศรีสัชนาลัยของสุโขทัยเห็นไหมเริ่มค่ำและมืดแล้วนะครับชาวบ้านก็มาต้อนรับกันคุณอนุทินปราศัยนะครับยืนยันบอกว่าเนี่ยเลือกคนมาแล้วเป็นตัวแทนพรรคลงสมัครสสเขตหวังว่ารอบนี้ชาวสุโขทัยจะให้โอกาสเลือกคนของภูมิใจไทยครับ
เราคัดแล้วคัดอีกคนที่สมัคร คนที่ เราคิดว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเนี่ย สูงมากเนี่ย เราก็เลือกคนนั้นมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ใช้งาน
พอหาเสียงเสร็จปุ๊บคุณอภิสิทธิ์ <laughs> คุณอนุทิน
<laughs> ครับ
ไปตลาดสดหาดเสี้ยวครับไปทานข้าวนี่ อะไรอ่ะ ทานอะไรอ่ะ ข้าวอะไรครับง่ายๆเนาะ
ไข่
อาหารตามสั่ง
เขาคลุกกะปิหรือเปล่า
หรอไม่แน่ใจมองไม่ชัดนะครับแต่ทีนี้ก็มีชาวบ้านมารอ ต้อนรับเหมือนกันนะครับแล้วก็ คุณอภิสิทธิ์บอกว่า
คุณอนุทิน
เอาใหม่คุณอนุทินบอกว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะผมจะขอมาขึ้นรถขอบคุณชาวสุโขทัย
<laughs>
พูดเป็นนัยยะว่าได้สสในพื้นที่
อุ๊ย
ได้เป็นนายกแล้วจะกลับมาขอบคุณคนในพื้นที่สุโขทัยนะครับอ้าวส่วนคุณสุปจี
อุ๊ย
<coughs> ไปที่สุราษฎร์ธานีครับ ชาวบ้านก็มารออู้นี่เห็นไหมชาวบ้านก็มารอต้อนรับกันเยอะมากเป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าเลยครับ
ไม่ได้ถ่ายรูปกันนะฮะที่ตลาดศาลเจ้าครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับ
นี่สุปจี มันเชียร์บอลเลยนะครับ ทีนี้คุณสุปจีก็ขึ้นปราศัย
<laughs> อ่า
นะครับบอกว่าอยากจะดูแลปากท้องเศรษฐกิจเพราะว่าสุราษฎร์เนี่ยของดี คำขวัญสุราษฎร์
ครับ
คุณอาม
ครับ
ไม่ <laughs> ใครจะไปจำได้แต่ว่าผมเป็นคนใต้ไง
<laughs> ผมเด็กราชบุรี
อะไรนะหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
อ๋อ
ใช่ไหมประมาณนี้นี่ก็คือของดี
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยคุณสุปจีเขาดูแลกระทรวงพาณิชย์เพราะฉะนั้นไปไหนมาไหนก็อยากดูแลเศรษฐกิจปากท้อง
ถูกต้อง
ตอนที่ไปสุพรรณก็อยากดูราคาการสินค้าเกษตร
ใช่
พอมาสุราษฎร์ก็เหมือนกันอยากจะทำให้สินค้าเกษตรเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นครับ
บายดีไหม คิดถึงไหม คิดถึงก็มานี่ละจ้า เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาดูแลพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีเฉพาะแค่ช่วงเลือกตั้ง สิ่งที่เราตั้งใจก็คือว่าเราอยากจะมาดูแลชีวิตของพี่น้องปากท้องเศรษฐกิจเนี่ยหลังเลือกตั้งด้วยเช่นกันค่ะ เราเป็นเมืองร้อยเกาะแล้วเราก็มีเกาะมากมายไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะอ่างทองใช่ไหมคะพังงานสมุยและอีกมากมายทำไม เราไม่ทำให้เศรษฐกิจของเราคึกคักด้วยการท่องเที่ยวล่ะคะ เราอยากที่จะทำทุเรียนของมีหลายที่นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นที่สมุย เราอยากจะทำทุเรียนสมุยให้มันเป็นเขาเรียก GI อ่ะพี่ๆรู้จักไหมคะ พี่ๆน้องๆรู้จักไหมคะ ถ้าทำเป็น GI เนี่ยมันจะทำให้ราคาเนี่ยสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันมาพัฒนานะคะ ในเรื่องของทุเรียน
นี่คุณสุภจีก็พูดคำขวัญตั้งแต่คำแรกเลย
ครับ
เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่ ไข่แดงแล้วก็เป็นแหล่งธรรมะ
รู้แต่ว่าอร่อยทุกอย่าง
ที่สุราษฎร์ธานีมีบ้านเตือนตัวเองเมืองคอนนี่จำไม่ได้
อ้าวเหรอ ส่วนผมราชบุรีก็คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
เออ
อ้าวไปต่อครับคุณผู้ชมครับไปดูเพื่อไทยกันหน่อยครับพรรคแดงเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้อาจารย์เชนยศชนันครับลงพื้นที่ไปที่น้ำยืนอุบลราชธานีพร้อมกับอ้อนขอกำลังใจบอกจะทำดีที่สุดเพื่อนำสันติภาพกลับคืนมาสู่ประชาชนครับ
ครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องอุบลแน่นอนครับพี่น้องครับ วันนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดนำสันติภาพมาให้กับพ่อแม่พี่น้องรวมถึงอธิปไตยพ่อแม่พี่น้องครับแน่นอนครับผมจะทำให้ดีที่สุดครับพี่น้องครับ
ซึ่งมีหลายประเด็นนะครับที่อาจารย์เชนคุณยศชนันวงศ์สวัสดิ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยพูดเวทีปราศรัยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของชายแดนครับบอกว่า
เป็นห่วงเป็นใยจริงๆวันนี้ผมถึงมาที่นี่ด้วยตัวเองเพื่อที่จะบอกว่า
จะนำสันติภาพและอธิปไตยกลับมาให้คนไทยอย่างสมบูรณ์และทำให้ดีที่สุดครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องอุบล
ซึ่งก็หมายถึงรวมถึงการดูแลเยียวยาการแจ้งเตือนและการเจรจาทุกรูปแบบเพื่อให้ชาวอำเภอน้ำยืนอำเภอน้ำขุ่นที่อุบลเนี่ยกลับมายืนได้อย่างแท้จริงครับซึ่งในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าทางด้านของอาจารย์ยศชนันเองก็ลงพื้นที่นะครับทั้งบนเวทีปราศัยเอ่ยพบปะประชาชนเอ่ยแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเจริญศรีครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่ผู้คนเนี่ยเข้ามาครับมันจะมีบางช่วงบางตอนที่เห็นว่ามีคุณยายคนหนึ่งฮะ
ครับ
เหมือนกับคล้ายๆกับก้มลงไหว้แล้วเหมือนจะกราบอาจารย์เชนอาจารย์เชนนี่ ย่อลงไปต่ำกว่า
รีบไปรับเลยอ่ะ
แล้วบอกยายแม่แม่แม่ลุก
ช้อนแม่ขึ้นมาเลย
โอ้ภาพนี้คือประชาชนหลายคนบอกโอ้นี่มันภาพว่าที่นายก
ภาพแห่งความประทับใจ
บางคนบอกแบบนั้นนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับและเจ้าตัวพอได้พูดจับไมค์ปั๊บบอกเลยว่าผมเอาหัวใจมาทิ้งไว้ที่นี่แล้ว
อืม
หากไม่มีอุบลก็ไม่มีพรรคเพื่อไทยย้ำจะเปลี่ยนความฝันความหวังของชาวอุบลให้เป็นจริงครับ
อืม
วันนี้เอาหัวใจมาทิ้งไว้ที่นี่แล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้คนมาเยอะมากมาย ผมสามารถที่จะบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่า หากไม่มีอุบลก็ไม่มีพรรคเพื่อไทยครับพี่
ขณะเดียวกันนะครับอีกสักหนึ่งพรรคก็แล้วกันครับคุณกนวีสืบแสงหัวหน้าพรรคพลวัตนะครับก็ลงพื้นที่ภาคใต้ไปที่นราธิวาสเลยครับอันนี้เป็นการหาเสียงแบบออร์แกนิกเหมือนกันคือลงเดินเลยกับนะครับทีมผู้ช่วยหาเสียงแล้วก็ไปพูดคุยพบปะแล้วบอกว่าที่ผ่านมารัฐบาลแก้ไขปัญหาภาคใต้ไม่ตรงจุดครับยืน3หลักเสนอเลยต้องยกระดับกระบวนการสันติภาพเป็นวาระแห่งชาติ2ก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยผิดพลาดตั้งแต่เชิงนโยบายเพราะฉะนั้นต้องแก้กันก่อนตรงนี้เลยสุดท้ายครับเขาบอกว่าต้องปฏิรูประบบราชการที่มันซ้ำซ้อนเพราะพอมันซ้ำซ้อนแบบนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็แก้ไม่ได้สักทีครับ
เออ
เราจะสร้างกระบวนการการพูดคุยตรงนี้ออกมาให้ได้ โดยที่บอกว่าการพูดคุยตรงนี้มันจะต้องเป็นการพูดคุยแบบรวบเป็นแบบครอบคลุม เราจะไม่แค่เน้นใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการพูดคุย แล้วต่อไปข้างหน้าเชื่อผมจะมีหลายกลุ่มออกมา แต่ถ้าหลายกลุ่มออกมาแล้วเนี่ยต้องพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและเปิดเผย รวมทั้งโปร่งใส ถ้าพรรคพลวัตเราสามารถเข้าไปทำงานได้ แล้วเรามีโอกาสในการรับมีหน้าที่ความรับผิดชอบ ในการดูแลการสร้างสันติภาพนี้ เราจะบอกครับว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงกระบวนการพูดคุยสันติภาพ ให้ถูกต้องตามกระบวนการและตามกรอบกฎหมายสากล
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ